มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star 14 บทที่ 33 แผนสำหรับรังนางพญาเผ่าพันธุ์แมลง หลังจากคุยกับภรรยาของเขาได้สักพัก เขาก็พบกับลูกชายของเขาทั้งสองคน ตระกูลหลัวจัดงานเลี้ยงต้อนรับหลัวเฟิงขึ้นในคืนนั้น สมาชิกของตระกูลหลัว ต่างก็รีบเดินทางกลับมาจากที่อื่นๆในจักรวาล ในตอนเย็น งานเลี้ยงเริ่มขึ้น และเหล่าสมาชิกต่างก็คึกคักกันในห้องโถง สวัสดีท่านผู้นำ ผู้คนมากกว่า 2,000 คนคุกเข่าในห้องโถงด้วยความเคารพ 55 หลัวเฟิงนั่งบนที่นั่งหลักและมองไปยังฝูงชนด้านล่างด้วยรอยยิ้ม ผู้คนกว่า 2,000 คนมีทั้งชายและหญิง เด็กและผู้ใหญ่ ผ่านพ้นมาหลายชั่วอายุคนแล้ว และตอนนี้คนที่อายุน้อยที่สุดคือหลานรุ่นที่ 11 จากในบรรดา 2,000 คนที่อยู่ที่นี่ มีผู้ชายประมาณ 500 คนที่เหลือเป็นผู้หญิง แน่นอนว่ายังมีลูกสะใภ้หลานสาวและอื่นๆอีกมากมาย แม้ว่าจะมีสมาชิกจำนวนมาก ในครอบครัวที่มีคู่สมรสเพียงคนเดียว ขณะเดียวกันที่พวกเขาสำรวจจักรวาลและเพิ่มขอบเขต การสำรวจออกไปอันไกลโพ้น พวกเขาต่างก็ได้รับอิทธิพลจากครอบครัวอื่นๆในจักรวาล หลายคนในตระกูลมีภรรยาหลายคน หรือแม้กระทั่งหลายสิบคน แน่นอน ผู้แข็งแกร่งในจักรวาลผู้มีสถานะและอำนาจที่สูง มักมีภรรยาหลายคน ในการเข้าร่วมการประชุมครอบครัวในวันนี้ ผู้ชายสามารถพาภรรยามาได้มากสุดเพียง 3 คนเท่านั้นและห้ามพามามากไปกว่านี้ ทุกคนลุกขึ้นเถอะ หลัวเฟิงสั่ง ครับท่านผู้นำ ผู้คนกว่า 2,000 คนลุกขึ้น หลัวเฟิง มองไปยังทารกที่พ่อแม่ของเขาอุ้มอยู่ด้านล่าง หลายคนกระพริบตาและมองมาที่เขา ดวงตาบางดวงเป็นสีน้ำเงินเข้ม และบางดวงผสมกันอย่างเห็นได้ชัด สวีซิน หลัวเฟิงเรียกภรรยาของเขาที่อยู่ข้างๆเบาๆ คนรุ่นหลังๆดูเหมือนจะมีภรรยามากขึ้น จำนวนลูกก็เพิ่มขึ้นด้วย สวีซินพยักหน้า เช่นเดียวกับหลานชายรุ่นที่ 9 ของเธอไง หลัวเคอดี้ เขามีภรรยา 51 คน 1 ใน 3 เป็นมนุษย์โลก ส่วนที่เหลือทั้งหมดมาจากเผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาล แน่นอนว่าพวกเขายังคงเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกับผู้หญิงบนโลก และนั่นคือกฎครอบครัวของเรา เขามีลูกชาย 21 คนและลูกสาว 28 คน หลัวเฟิงพูดไม่ออก หลัวเคอดี้เนี่ยนะเหรอ ชื่อเสียงของครอบครัวเติบโตขึ้น และเมื่อตระกูลหลัวแข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอรับตำแหน่งผู้บังคับบัญชา เป็น1 ใน 4 มหาเศรษฐีของประเทศจักรวาลการอู เผ่าพันธุ์พื้นเมืองจำนวนมากในประเทศจักรปะปนกัน สวีซินกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ เป็นธรรมดาที่เด็กรุ่นหลังเหล่านี้จะได้รับอิทธิพลตามไปด้วย ครอบครัวใหญ่ในจักรวาลบางคนแต่งงานมีคู่สมรสมากกว่า 10,000 คนและมีลูกมากกว่า 10,000 คนเช่นกัน เมื่อเทียบกับพวกเขาครอบครัวของเราถือว่าดีกว่า สวีซินกล่าว หลัวเฟิงเงียบ นี่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นเมื่อครอบครัวเติบโตขึ้น และเพื่อให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นครอบครัวจะต้องมีขนาดใหญ่แน่นอน และด้วยจำนวนที่มากขึ้น โอกาสของชนชั้นสูงจะสูงขึ้นเช่นกัน สวีซินยิ้ม ตระกูลพื้นเมืองเหล่านั้นในจักรวาล พวกเขาไม่ได้มีสมาชิกนับล้านเพียงอย่างเดียว ผู้ครองดาวผู้ครองแดนและระดับจักรวาลพวกเขาก็มีนับไม่ถ้วนเช่นกัน หลัวเฟิงฝืนยิ้ม ถ้าคนในตระกูลรุ่นหลังๆของเขา ทุกคนแต่งงานกับภรรยาหลายสิบคน และให้กำเนิดลูกหลายสิบคน ใน100 ถึง 1,000 ปีประชากรครอบครัวของเขาจะอยู่ในช่วงหลายล้านล้านคน มันเป็นเหตุผลที่มนุษย์แข็งแกร่งขอรับ ดีแลนพูดข้างๆเขาเบาๆ เพราะความอุดมสมบูรณ์ มนุษย์จึงมีการสืบพันธุ์มากมาย ตัวเลขจึงมีมากเช่นกัน หลัวเฟิงหันไปมองที่ดีแลน การสืบพันธุ์ เด็กหลายสิบคน ให้ความรู้สึกคล้ายกับแม่สุกรออกลูกทีละกลุ่ม คุณดีแลนพูดถูก สวีซินยิ้มและพยักหน้า เพื่อให้ครอบครัวแข็งแกร่งขึ้น มันไม่สามารถพึ่งพาคนคนเดียวได้ ดังนั้นจึงต้องการสมาชิกจำนวนมากในครอบครัว แต่ครอบครัวของเรามีผู้ชายเพียง 500 คนเท่านั้น เมื่อเทียบกับครอบครัวพื้นเมืองต่างๆในจักรวาล มันช่างน่าสมเพชสิ้นดี 555 หลัวเฟิงยิ้ม รุ่นของเขาเองหลัวผิงและหลัวไห่ อย่างน้อยคนรุ่นแรกๆส่วนใหญ่มีคู่สมรส1คน หรือบางครั้งมี 2-3 คน ต่อมาก็มากขึ้น โดยเฉพาะหลานรุ่นที่ 6 รุ่นที่ 7 มันดูบ้ามากจริงๆ ตอนนี้หลัวเคอดี้มีภรรยาหลายสิบคน ฉันเกรงว่าคนรุ่นหลังจะบ้ามากกว่านี้ หลัวเฟิงหัวเราะเบาๆ ขณะสวีซินกล่าวต่อว่า ในที่สุดมันจะไม่แปลกแม้แต่น้อยหากมีภรรยาเป็นพันหรือหลายหมื่นคน หลัวเคอดี้เหรอ หลัวว่าที่นั่งถัดออกไปหัวเราะ พี่ชายคิดชื่อนี้ฟังแล้วดูเหมือนจะถูกนะ ความแข็งแกร่งของเด็กนั่นอยู่ในระดับปานกลาง แต่เขามีภรรยาและลูกมากมายพวกเขาถือว่ายังเด็กอยู่ ผมเคยเจอเด็กคนนี้เขาฉลาดมาก ครอบครัวให้ดาวเคราะห์ชีวิต3ดวงแก่เขาเป็นอาณาเขต เขาไม่เพียงสร้างคฤหาสน์ไม่กี่แห่งที่นั่น แต่เขายังสร้างคฤหาสน์อีกหลายๆที่ในจักรวาล มันเป็นที่ที่เหมาะแก่การเก็บผู้หญิงของเขาไว้จริงๆ ตอนนี้เขาอายุยังน้อย ผมคิดว่าในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้า เขาจะมีภรรยาถึงหลักร้อยหรือหลักพันแน่ หลัวเคอดี้ หลัวเคอดี้ หลัวว่าส่ายหัว เพียงแค่ใช้เด็กๆจำนวนมากที่เขามี บางทีเขาก็อาจจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ อัศเจรี มันเป็นชื่อที่ถูกต้องสำหรับเขา ฉันจะบอกให้ สวีซินยิ้มขณะกล่าว ภรรยา 51 คนเป็นจำนวนที่รายงานเข้ามาตามระบบรายงานสมาชิกภายในครอบครัว หลัวเคอดี้มีอีก 62 คนที่ยังไม่ได้รายงาน หลัวเฟิงและหลัวว่ามองตากันทันที เขาทั้งสองพูดไม่ออก สุดยอดมากขอรับ สวดยอดสวดยอดเลยขอรับ 55555 ดีแลนลั่นเบาๆ การรวมตัวครั้งนี้หลัวเฟิงเล่นกับทารก แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากที่สุดก็คือ หลัวเคอดี้ หลัวเฟิงมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ครอบครัวของเขาจะเติบโตอย่างมหาศาล เมื่อเทียบกับตระกูลในสมัยโบราณหรือราชวงศ์ของอาณาจักรหุบเขามังกรดำ หรือตระกูลจีและตระกูลพื้นเมืองอื่นๆ แม้ว่าครอบครัวของเขาจะมีมากกว่า100 ล้าน มันจะไม่แม้แต่เศษเสี้ยวของตระกูลในสมัยโบราณเลย หลังพิธี หลัวเฟิง สวีซิน หลัวผิงและหลัวไห่นั่งด้วยกันเป็นครอบครัว พ่อ หลัวไห่ถาม คราวนี้พ่อจะอยู่อีกนานแค่ไหน เสี่ยวไห่ คราวนี้พ่อจะอยู่บนโลกนานพอสมควร หลัวเฟิงยิ้มขณะลูบหัวลูกชายของเขา ลูกชายทั้งสองของเขา หลัวผิงดูคล้ายกับหลัวว่า เขาดูมั่นคงและมีเหตุผลมากกว่า ในขณะที่หลัวไห่เป็นคนเลือดร้อน และเป็นสมาชิกอยู่ในโรงฝึกการอูในปัจจุบัน ด้วยการเลี้ยงดูของครอบครัว ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นที่ 8 ของระดับดาวฤกษ์ นานแค่ไหน หลัวไห่ถาม หลัวผิงมองไปที่พ่อของเขาเช่นกัน ถ้าสั้นๆก็ไม่กี่ร้อยปี ยาวๆก็พันปีหรือเป็นหมื่น หลัวเฟิงยิ้ม ตอนที่พ่อรักษาการในตำแหน่งทูต พ่อจะอยู่ที่นี่ในโลกความเป็นจริง เว้นแต่จะมีภารกิจพิเศษที่สมาพันธ์จักรวาลเสมือน ส่งมาในบางครั้ง เวลาที่เหลือพ่อจะอยู่ที่นี่ เย่ หลัวไห่ดีใจ เย่เย่ หลัวผิงและหลัวไห่สองพี่น้องชูกำปั้นขึ้นแสดงความดีใจ หลัวเฟิงและสวีซินหัวเราะ มีสมาชิกหลายคนในครอบครัวมีเพียงลูกชายของเขาสองคนที่เขาใกล้ชิดที่สุด ฉันจะไม่ออกไปสำรวจจักรวาลในช่วง 2-3 ปีนี้ หลัวไห่ตะโกน ฉันจะอยู่บนโลก ฮ่าฮ่า พ่อ ในกลุ่มอารักขาของพ่อ จริงๆแล้วมีผู้ครองแดน100คน ผู้ครองดาว10คน จุด ฮิฮิ และแม้แต่ระดับอมตะในอนาคตจะให้เขาสอนผม อย่าไปรบกวนดีแลนถ้ามันไม่สำคัญ แค่ครั้งหรือสองครั้งได้ หลัวเฟิงสั่ง ลูกยังอยู่ในขั้นที่ 8 ในระดับดาวฤกษ์ ผู้ครองดาวทั้ง10คนในทีมอารักขาล้วนได้รับการยอมรับจากกฎการกำเนิด พวกเขาทั้งหมดสามารถให้คำแนะนำแก่ลูกได้ แค่บอกพวกเขาก็เพียงพอแล้ว หลัวไห่พยักหน้า ครับพ่อ ผู้ครองดาวที่ยอมรับโดยกฎการกำเนิด แม้แต่ทุ่งแห่งดวงดาวหุบเขามังกรดำ ก็ยังมีผู้ครองดาวระดับนี้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น สวีซิน หลัวเฟิงมองไปที่ภรรยาของเขา ผมมีแผนว่าจะซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูง 2-3 ชิ้นจากจักรวาลเสมือนมาใช้สร้างโลกใหม่ สร้างโลก สวีซิน หลัวผิงและหลัวไห่ดูตกใจที่หลัวเฟิงพูด ใช่ หลัวเฟิงพยักหน้า ดีแลน หลัวเฟิงตะโกนเพื่อสื่อสารเข้าไปในบ้านที่ห่างออกไป1 กิโลเมตร สู้ ดีแลนปรากฏตัวกลางอากาศ นายท่าน ดีแลนตะโกน หลัวผิงหลัวไห่และสวีซินมีท่าทางเริ่มจริงจังทันที บอกพวกเขาถึงแผนการของผมที่จะสร้างโลกใหม่ที หลัวเฟิงกล่าว ขอรับ ดีแลนมองไปที่สวีซินและสองพี่น้อง ความยิ่งใหญ่ของนายท่าน คือการเป็นลูกศิษย์ของจักรพรรดิเจินเยี่ยน และใช้โอกาสครั้งแรกเพียงครั้งเดียว นายท่านสามารถก้าวเข้าไปเป็นสมาชิกในชั้นปฐมภูมิ เป็นหนึ่งในกลุ่มหัวกะทิชั้นนำของสมาพันธ์จักรวาลเสมือน และทางสมาพันธ์ให้การสนับสนุนอัจฉริยะเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม เผ่าพันธุ์อื่นในจักรวาลก็เช่นกัน สวีซิน หลัวผิงและหลัวไห่ตกตะลึง ไม่มีความยุติธรรมและความแน่นอนในจักรวาล สงครามมีอยู่ทุกที่เสมอ ดีแลนกล่าวต่อว่ากองทัพของประเทศในจักรวาลทหารจำนวนมากเสียชีวิตทุกวัน ทหารเหล่านั้นเปรียบเสมือนมดจำนวนมากใต้เท้าช้าง สำหรับอัจฉริยะอย่างแท้จริง เช่นความยิ่งใหญ่ของนายท่าน เขาถือได้ว่าเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงต่อเผ่าพันธุ์อื่นๆ ด้วยพรสวรรค์ของนายท่าน ตราบใดที่เขาไม่สะดุดล้มซะก่อนมันถูกกำหนดไว้แล้วในอนาคตว่าอย่างน้อย นายท่านจะกลายเป็นตัวตนอมตะระดับขุนนาง หรืออาจจะกลายเป็นตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ และมีโอกาสเล็กน้อยที่นายท่านจะสามารถเป็นผู้นำประเทศที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล สำหรับอัจฉริยะที่แท้จริงเหล่านี้ มนุษยชาติตระหนักถึงความสำคัญของเขาโดยธรรมชาติ ดังนั้นเผ่าพันธุ์อื่นๆก็เช่นกัน สิ่งที่มนุษยชาติทำ คือการสนับสนุนเลี้ยงดู ในขณะที่เผ่าพันธุ์อื่นๆ บางเผ่าพันธุ์เลือกที่จะสังหารก่อนที่อัจฉริยะจะเป็นภัยคุกคาม ดีแลนกล่าว การแสดงออกของสวีซิน หลัวผิงและหลัวไห่เปลี่ยนไป ดีแลนยิ้ม ไม่ต้องกังวลไปขอรับเผ่าพันธุ์เช่นนี้มีไม่กี่กลุ่ม ที่ซ่อนตัวอยู่อย่างลับๆ พวกเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวเองง่ายๆ ท้ายที่สุดการซ่อนตัวในหมู่พวกเราและการไม่ถูกค้นพบเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำ นอกจากนี้อัจฉริยะที่สมบูรณ์ยังไม่โตเต็มที่ ตำแหน่งและสถานะของพวกเขาจะเปรียบเสมือนตัวตนอมตะระดับขุนนาง และที่สำคัญ การจะทำลายเทคนิคอวกาศที่ใช้ปกปิดโลกอยู่ในปัจจุบันนั้นอย่างน้อยๆ บุคคลนั้นต้องเป็นตัวตนอมตะระดับขุนนาง ที่เชี่ยวชาญเทคนิคอวกาศ และถึงกระนั้น ตัวตนอมตะระดับขุนนางเหล่านี้ พวกเขาจะไม่ทำเองเป็นการส่วนตัว เพราะการทำเช่นนั้น จะถือเป็นการเปิดเผยตัวเอง และหากเปิดเผยตัวเองภายในอาณาเขตของมนุษย์ พวกเขาคงหนีไม่พ้น หลัวเฟิงพยักหน้า ดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องกังวลมากนัก ดีแลนกล่าว สวีซิน หลัวผิงและหลัวไห่พยักหน้า การปกปิดตัวเองของเผ่าพันธุ์เหล่านี้ มันยากพออยู่แล้ว และพวกเขาก็เป็นตัวตนอมตะระดับขุนนาง สำหรับเผ่าพันธุ์เหล่านี้ คุณค่าของพวกเขาเปรียบเสมือนตัวตนอมตะระดับจักรพรรดิ พวกเขาไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของเรา ดีแลนยิ้ม พวกเขาทนไม่ได้ที่จะสูญเสียบุคคลสำคัญ ระดับนี้ และในทางกลับกัน ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่าไรก็ยิ่งยากสำหรับพวกเขาที่จะเข้าไปในอาณาเขตของมนุษย์และหลบซ่อนตัว แต่ถ้าหากมีช่วงเวลาที่พวกเขาทำสำเร็จ พวกเขาทั้งหมดจะกลายเป็นเบี้ยคนสำคัญ และเราก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน การลอบสังหารมีหลายวิธีที่จะทำพวกเขาสามารถใช้ยาพิษหรืออาวุธอัตโนมัติหรือวิธีการพิเศษบางอย่างได้ ดีแลนกล่าว อย่างไรก็ตามมีหลายวิธีที่จะฆ่าใครสักคน สวีซินและสองพี่น้องตกใจ คุณสามารถผ่อนคลายได้ ในช่วงเวลาที่สมาพันธ์ส่งทูตผู้บังคับบัญชาคนใดออกไป ถ้าทางสมาพันธ์ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยในโลกที่พวกเขาอาศัยอยู่ได้ พวกเขาทั้งหมดคงหายไปนานแล้ว ดีแลนหัวเราะ สมาพันธ์จักรวาลเสมือนมีแผนการปรับปรุงที่สมบูรณ์แบบสำหรับดาวเคราะห์ที่อัจฉริยะอาศัยอยู่ในระยะยาว อย่างน้อยก็สามารถรับประกันได้ว่า ดาวเคราะห์เหล่านี้จะปลอดภัยอย่างสมบูรณ์เมื่ออยู่ในนั้น เมื่อพวกเขาออกไปทำภารกิจอื่นๆ ปกติแล้วพวกเขาจะเผชิญกับอันตรายเท่านั้น หลัวเฟิงยิ้ม มาเชื่อในพลังของสมาพันธ์จักรวาลเสมือนกันเถอะ ใช่สิ รังนางพญาเผ่าพันธุ์แมลงเป็นอย่างไรบ้าง หลัวเฟิงถาม มีสิ่งสำคัญสองอย่างที่เขาต้องทำบนโลกนี้ อย่างแรกคือสร้างโลกใหม่ อย่างที่สองคือแผนการสำหรับรังนางพญาเผ่าพันธุ์แมลง จบบทที่ 33 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ